สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พบกับช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พบกับหนุ่มเมืองศรีครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดไส้กรอกอีสานกินครับผม มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันโลดครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นเฮาไปล้างไส้กันก่อนครับ คลุกเกลือพี่น้องอันนี้คือหมูที่เราเตรียมไว้เนาะครับที่เราสั่งมาจากเพจเนาะครับ ที่เขาส่งมาให้เนาะครับพี่น้องที่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งคลิปก่อนเนาะครับ อันนี้ก็คือว่าบดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาครับเอามาปรุงกันเลยครับพี่น้องก่อนอื่นหนุ่มเมืองศรีก็สิใส่กระเทียมครับลงไปกระเทียมลงไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น <coughs> น้ำตาลพี่น้องใส่จักหน่อยครับผมต้องใส่หลายนี่ก็จะเป็นเกลือพี่น้องเกลือเกลือนะครับใส่ยักซ้อนหนึ่งครับซ้อนครึ่งก็ได้พี่น้องนี่สิเป็นชูรสพี่น้องชูรสซ้อนหนึ่งอันนี้คือหมูโลหนึ่งเนาะพี่น้องหมูหนึ่งกิโลนะครับผมหลังจากนั้นเราสิใส่เข่าพี่น้องอันนี้คือเข่าใหม่ๆเลยครับกำลังหุงสุกใหม่ๆควนห้อยๆอยู่พี่น้องคือว่าผู้ใดสิใส่เป็นวุ้นเส้นก็ได้เด้อพี่น้องเฮ็ดเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นก็ได้ครับแต่หนุ่มเมืองศรีบ่มีวุ้นเส้นเอาไส้กรอกข้าวนี่ละผู้ใดสิใส่ข้าวหลายกว่านี้ก็ได้เด้อพี่น้องก็คือว่าใส่ข้าวได้หลายก็สิได้ปริมาณหลายขึ้นเนาะพี่น้องแต่อันนี้หนุ่มเมืองศรีเอาสูตรเนื้อเนาะครับเนื้อเข้มข้นนะให้เนื้อหลายกว่าเนาะครับผมคนเลยครับผมพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นอุปกรณ์ การยัดเนาะพี่น้อง เอาไว้ถ้ายัดไส้กรอกครับ ก็คือปาดหัวพี่น้อง ปาดหัว ข้าสิใส่ส่วนนี้พี่น้อง เอาไว้ เอาใส่ใส่นี่ครับ แล้วก็เอาเนื้อใส่ข้างบนแล้วก็ยัดลงพี่น้อง ถ้าบ่มีอุปกรณ์ถ้าก็ต้องใส่จังซี่ครับผม ครับผมพี่น้องมา ลองเบิ่ง นี่คือเนื้อเนาะครับที่เราหมักเรียบร้อย อันนี้คือไส้ที่เราเตรียมไว้พี่น้องที่เราล้างเรียบร้อยแล้วครับล้างสะอาดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ หนุ่มเมืองศรีสี เฮ็ดจังซี่เลยครับผม นี่ครับพี่น้องสิเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คืออุปกรณ์การยัด ยัดไส้กรอกเข้านะครับผมเอาลองเบิ่งพี่น้องที่ได้วะ เนื้อใส่ลงไปครับ แล้วก็ใส่นิ้วดันพี่น้อง อันนี้เฮ็ดแบบ ตามมีตามเกิดพี่น้อง <laughs> พี่น้องบ่มีโตยัดก็ใส่นะครับปากขวดพี่น้องลองมือครับใส่ได้คือกันครับผมเนี่ย ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา ยัดใส่เรียบร้อยเฮาก็มามัดเป็นข้อเนาะครับผม ตามที่เฮาต้องการเลยพี่น้อง สิเอาคอสั้นคอยาวก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับผม แต่ว่า อยากมื่นจักหน่อยพี่น้องมันแฮงครับ ครับพี่น้อง อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับผม หลังจากเฮ็ดต้องว่าโดนนะครับเป็นชั่วโมงครับพี่น้องเดี๋ยวสิได้ เนี่ยครับผมไส้กรอกอีสานพี่น้อง ไส้กรอกอีสานครับผม นี่ครับพี่น้องไส้กรอกอีสานครับผม พี่น้องสำหรับไส้กรอกอีสานเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมหนุ่มเมืองศรีก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปหนุ่มเมืองศรีกับสาวเมืองขอนก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มารับชมติดตาม ช่องอีสานคนไกลบ้านคลิปนี้หนุ่มเมืองศรีก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ